ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี สมุทรสาคร EXPO 2012 ขอเชิญเที่ยวงานสมุทรสาคร EXPO 2012 ครั้งที่ สี่ ณ ตลาดทะเลไทย ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จังหวัดสมุทรสาครจัดงานยิ่งใหญ่กว่าทุกปี นำสินค้าอุตสาหกรรมส่งออก อาหารทะเลสดๆ อาหารแปรรูป อาหารแช่เยือกแข็ง นอกจากนั้นยังมีสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อ และสินค้าการเกษตรอีกมากมาย มาจำหน่ายในราคาถูกสุดๆ เฉพาะงานนี้เพียงงานเดียวเท่านั้น เลือกซื้อ เลือกชม เลือกชิม สินค้าราคาถูกที่มากด้วยคุณภาพ ต้องมาเที่ยวงาน สมุทรสาคร EXPO 2012 พลาดไม่ได้ มีเพียง สิบ วันเท่านั้น ตลอดทั้งวันทุกท่านจะได้เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้านานาชนิด รับชมการประกวดกล้วยไม้ ประกวดมะพร้าว ประกวดแพะ เที่ยวชมป่าดงดิบกล้วยไม้มหาชัย การแสดงมอเตอร์โชว์ การแสดงรถโบราณ และการแสดงนวัตกรรมของกระทรวงต่างๆ เหนื่อยนักพักรับประทานอาหารทะเลสดๆ พร้อมชิมมะพร้าวน้ำหอมราคาลูกละ ห้า บาท ตลอดงาน หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นอกจากงานนี้ยังตื่นตาตื่นใจกับการแสดงบนเวที แสง สีเสียง พบกับนักร้องชื่อดังที่ท่านชื่นชอบ และการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยเป็นประจำทุกวัน อย่าลืมเที่ยวให้สนุกอิ่มจัง ตังเหลือเก็บต้องมาเที่ยวงาน สมุทรสาคร EXPO 2012 ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ตลาดทะเลไทย ที่จอดรถสะดวกสบาย มีพื้นที่สำหรับนักช็อป นักชิมอย่างจุใจ